ถ้าสมมติเราจะติดกระจกเลยติดกระจกลงแผ่นเนี้ย ติดลงบนปูนไม่ได้ ถ้าบ้านมีวอลก็ยิ่งไม่ได้ใหญ่ เพราะวอลเกิดวอลตอนหลังกาวเสื่อมหลุดออกมาแล้วกระจกจะยึดอยู่แล้วกระจกมันยึดอยู่กับวอลนั้นข้อที่หนึ่งข้อที่สอง
ฮัลโหล เขาเข้ามากันหมดแล้วกล้อง
พอกระจกเนี่ยถ้าติดกับปูนอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้เพราะว่า
อืมอืม
หินกับกระจกเนี่ยยังไม่ค่อยตัดยังไม่ถูกกัน
เอ่ กล้องดูในโน้ตอะ
แล้วพอ
ดูในโน้ต
ปูนเกิดความชื้นหรือเกิดการขยายตัวยิ่งเป็นบ้านใหม่เนี่ยเคยแล้วนะกระจกลั่นเลย
ในโน้ตอะเลื่อนดู เออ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  มันจะมีแผนที่เข้ามาถึงบ้านพี่นุเลย
แตกโดยไม่มีสาเหตุ
กด Google Map Google Map เข้ามาได้เลย
ตอนนั้นทำไปสองรอบแตกเพราะอะไรวะ เช็คไปเช็คมาทำไปมาปูนเขา มันมีการขยายตัวหดตัวนะครับแล้วก็ผนังเนี่ยมันไม่เรียบเป๊ะหรอก ผนังปูนเนี่ยโอกาสที่กระจกมันจะเลื้อยตามผนังไม่ได้ไง พอมันลงไปตรงๆเนี้ยมันก็มีโอกาสลั่นได้ง่าย เพราะนั้นต้องปูลงบนไม้ก่อนไม้ที่ใช้ควรอย่างน้อยๆ10 มิลถ้าเกิดไม่ระบุ interior ไม่ระบุไม้หรือว่า interior อาจจะไม่รู้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย พอไม่ระบุไม้ใช้ไม้อัด4 มิล4 มิลนี่ตัวอันตรายเลยเพราะนี่คือเหตุการณ์ที่เคยทำมาแล้วเมื่อก่อนเราประหยัดไงเราก็ใช้ไม้4 มิลกุ ผนังเนี่ยแรกๆก็สวยแต่พอไปสักพักหนึ่งเนี่ยจะเกิดการแบบบางทีไม้มันเลื้อยไปเลื้อยมา ติดงอมั่งอะไรมั่งติดของก็ยากต้องหาโครงเท่านั้นถึงจะยึดของได้ ติดลามิเนตอันตรายเลยถ้าติดลามิเนตไม้4 มิลเนี่ยเลิกใช้ไปเลย เพราะลามิเนตเกิดการพองแน่นะครับบางทีไม้พองไม้ดันลามิเนตออกมาอีกมันก็เกิดการแบบนี้ป่องมั่งอะไรมั่ง เพราะฉะนั้นอ่ะเวลาถ้าเกิดทำอ่ะยืนพื้นเลยขั้นต่ำต้อง10 มิล คนที่เป็น interior ต้องระบุมันไม่ใช่แล้ว
ถ้า6 มิลไหวไหมครับ
6 มิลก็ไม่ดีครับไม่ไหวถ้า10 มิลเนี่ยปลอดภัยในเรื่องไหนเรื่องอย่างเช่นเราจะแขวนตู้ตรงไหนก็ได้เลย ยิงเข้า10 มิลอ่ะคือขอให้น็อตเนี่ยเลยทะลุ10 มิลออกไป สมมติว่ากรุผนังออกมา2 นิ้วเนี่ยแล้วตู้แผงมันหนา1 นิ้วเราก็ใช้น็อต2 นิ้วครึ่งเลยเกลียวปล่อย คือเนี่ยไม่ต้องให้ทะลุปูน ก็อยู่แล้วเพราะว่าน็อตมันก็จะไปค้ำกับไม้10 มิลซึ่งไม้10 มิลมีความหนาแน่นได้ดีกว่า
ไม่จำเป็นให้ตรงโครงก็ได้ใช่ไหมให้ทะลุไม้ตรง
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไปสนใจโครงเลยยิงตรงไหนก็ได้รับประกันเลยไม่มีร่วงหรอกแต่ยิงเยอะหน่อยนั้นนะถ้าเราแฝงตู้เงี้ย ตู้เราก็ยิงหลายจุดถ้าจากตรงเนี้ยไปอ่ะต้องมีอ่ะ2 4 6 8 10 10 ตัวเนี่ยบน5ล่าง5ยิงเกลียวปล่อยก็อยู่ถ้าเป็นทีวีเนี่ยยิงตรงไหนก็ได้แล้วทีวีรูเขาไอ้ขาตั้งรูมันเยอะขอให้น็อตเนี่ยคือแผงน็อตเนี่ยต้องเลยไป น็อตยิ่งเลยไปเยอะยิ่งดีเพราะนั้นมันจะไม่ไปชนกำแพงต้องดูระยะของกำแพงด้วยไม่ใช่ว่าเราไปเจาะกำแพงเสียเวลาไม่ต้องไปทำถึงขนาดนั้น ก็ต้องว่าเฮ้ยขอให้ผ่านไม้ไปแต่เดี๋ยวเกลียวไฟมันขวางเนี่ยมันค้ำอยู่แล้วเราทำมาไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ สายไฟเพราะนั้นต้องเช็คเรื่องสายไฟอย่างเงี้ยถ้ากูมา อันเนี้ย จริงๆแล้วอ่ะ เพราะยังไม่รู้ว่าไซส์บอร์ดทีวีเขาขนาดไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมเพราะจริงๆเราต้องมีขนาดไซส์บอร์ดอย่างเงี้ยถ้าไซส์บอร์ดทีวีอยู่เนี่ยปลั๊กอยู่ข้างล่างก็ซ่อนก็ได้โอเคเก็บได้แต่เดี๋ยวเราทำตามรูปนี้ก่อนพอเราปลูกผนังเราก็จะร้อยสายไฟเนี่ยทะลุออกมา ในกรณีที่สายไฟไม่ได้เกิดการฝังไว้แบบนี้ อันนี้ก็การปลูกผนังก็จะช่วยในเรื่องของการซ่อนสายไฟเราอยากให้ปลั๊กออกไหนเราก็ ทะลุออกมาเลยซึ่งจะเป็นประโยชน์จริงซึ่งเราจะวางแผนไว้ว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่า เขาปลูกผนังเนี่ยปลูกเพื่ออะไรบางทีเรื่องสายไฟเนี่ยถ้าบางบ้านไม่ได้ฝังไงใช่ป่ะเกิดมีการเดินไฟเพิ่มเงี้ย ถ้าปลูกผนังก็ความสวยงามไม่ว่าจะ พื้นๆก่อนก็คือปลูกไม้อัด10 มิลก่อนแล้วพอตอนหลังเราจะทำอะไรบนไม้อัด10 มิลเราทำได้หมดเช่นจะปลูกเป็นระแนงเพิ่มเติมเราจะยิงตรงไหนก็ได้ละระแนงไม้เป็นซี่ๆลงมา เป็นไม้อัดสักเป็นอะไรก็แล้วแต่เราก็ง่ายแล้ว นะครับ ทาน้ำยากันปลวกทุกครั้ง อย่างน้อยๆมันช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำยากันปลวกอย่าทาในบ้านถ้าเป็นกระเบื้องเนี่ยแล้วมันจะซึมเข้าไปในนั้นแล้วมันจะไม่ออกถ้าเชลไดนี่หมดสิทธิ์เลยโดนมาแล้วโอ้โหลื้อแบบน้ำตาร่วงเลยเพราะมันลามมันไม่ใช่รื้อแค่แผ่นเดียว